กุศลธรรมัง
ถ้าหากคืนนั้นกูห้ามมึงทัน มึงจะยังไม่ตายใช่ไหมไอ้เต
เฮ้ยช่างแม่งเออไปเอามอไซค์มาเร็วซิ่งส่งเพื่อนกัน บาปหนาอย่างไอ้เตเสียงสวดไม่นำทางมันหรอก
พวกโยมไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆจุดที่เพื่อนพวกโยมขับรถแหกโค้งนะมันไม่ปกติ
หมายถึงยังไงนะครับหลวงตาโค้งซิกแซกกว่าปกติเหรอ
เปรตมันดุ
พี่เปรตเหรอ
พี่มีอะไร
เห็นอะไรใช่ไหมพี่อยากให้เราช่วยหน่อย
ถ้าไอ้ผีเหี้ยตัวนั้นน่ะมันทำแบบนี้กับเตล่ะ
ที่รักอย่าตายนะ
พี่ไม่ได้มาร้ายใช่ไหม
ผมว่าเขาเป็นเปรตที่ใจดีนะ
แต่หลวงตาบอกว่าเปรตมันดุไม่ใช่เหรอ
แต่เขาใจดีกับพี่ไงงงไรเนี่ย
ถ้างั้นถ้ากูบอกว่าไอ้เตตายเพราะเหตุผลแบบนี้ด้วยพวกมึงจะยังนิ่งเฉยกันต่อไหม
โลกของมึงมันหนักกันสักเท่าไหร่กันเชียวทำไมมึงแบ่งให้พวกกูช่วยแบกไปได้วะ
โดนของไม่ใช่หรอ
ประตูนรกเหรอครับ
กูขับเร็วมากมึงกอดเอวไว้เลยไม่งั้นหงายแน่
ครับ ผมกลับมาเพื่อช่วยพี่จริงๆด้วย